สวัสดีครับครูเคียง Deep Finder
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ใน EP ที่แล้วเราได้รู้จักกับ Freedive ไปแล้วว่าคืออะไร ใครที่ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบน สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ใน EP นี้เราจะมาคุยกันต่อว่าถ้าเราสนใจที่จะเรียน Freedive มันมีเรื่องอะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้าง อย่างแรกก็คือเรื่องเอเจนซี่หรือคนที่เขาทำหน้าที่ออกแบบหลักสูตร Freedive เรามารู้จักกันก่อนว่ามันมีอยู่กี่เอเจนซี่แล้วมีอะไรบ้าง ในประเทศไทยที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือจะมี SSI PADI CMAS AIDA Motionoff อันนี้เป็น 5 ตัวหลักๆที่คนไทยรู้จักกันแต่ว่าจริงๆมันยังมีอีกเยอะนะ ทุกหลักสูตรที่เขาสร้างขึ้นมา เขาต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกคนนะสามารถดำน้ำได้ แล้วดำได้อย่างปลอดภัย อันเนี้ยเหมือนกันทุกเอเจนซี่แน่นอน ความแตกต่างเนี่ยถ้าเอเจนซี่ไหน goal เขาคืออยากให้ทุกคนออกมาดำน้ำออกมาสันทนาการได้แบบสนุกสนานและปลอดภัยเอเจนซี่นั้นเขาก็จะมีหลักสูตรที่อาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นมาก แต่เน้นให้ทุกคนสามารถดำน้ำได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าหลักสูตรไหนเขาสร้างมาเพื่อคนที่อยากทำ performance หรือเพื่อการแข่งขัน อันนั้นหลักสูตรมันก็จะมีความเข้มข้นไปในอีกรูปแบบหนึ่งคราวนี้นอกจากเรื่องเอเจนซี่แล้วอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้เลยหรือจริงๆอาจจะมากกว่าด้วยก็คือ instructor หรือครูที่สอนคราวนี้ครูที่เขาสอน Freedive อยู่อ่ะก่อนที่เขามาเป็นครูได้อ่ะเขาก็ต้องผ่านการเรียนอบรมและเขาก็ต้องไปสอบด้วย เราในฐานะที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปเป็น freediver คนหนึ่งอ่ะเราควรจะเลือกเรียนจากอะไรบ้าง ถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะ ถามว่าหลักสูตรมีความสำคัญไหม มันก็มี แต่ว่ามันไม่ได้มีมากเท่ากับ instructor หรือคนสอนที่เขามีหน้าที่เอาหลักสูตรพวกนั้นน่ะมาถ่ายทอดให้กับเรา ตรงเนี้ยมีความสำคัญเยอะกว่ามาก คราวนี้มันก็จะไปถึงวิธีเลือกว่าเราอยากจะเรียน Freedive เนี่ยเราจะเลือกจากอะไรดี อันนี้เอาจากประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าเป็นตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ค่อยมองหลักสูตรมากเท่าไหร่ ผมมองที่ครูที่สอนเป็นหลัก เวลาผมเลือกอ่ะผมก็จะเข้าไปดูก่อนว่าโรงเรียนเนี่ยครูคนเนี่ยเขามีวิธีสอนวิธีการถ่ายทอดแบบไหน ตรงกับจริตของตัวเราเองไหม เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเราได้ไปเรียนกับคนที่เขามีมุมมองหรือว่า มีวิธีการเรียนการสอนในแบบที่เราชอบอะเราจะสนุกไปกับมันได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ตอนเนี้ยที่เลือกไปเรียนกันนะหนึ่งคือไปเรียนตามเพื่อนเขาเนี่ยถามว่าตามเพื่อนมันใช่อะไรที่แบบไม่ดีไหม มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่าเวลาเราไปเรียนใช่ป่ะเราก็อยากสนุกการที่ไปเรียนกับเพื่อนมันก็มีความสนุกอยู่แล้ว แต่เขาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราต้องคิดนิดนึงก็คือเพื่อนเวลาเขาไปเลือกเรียนกับครูคนไหนอ่ะแสดงว่าหนึ่งอ่ะเขาอาจจะมีความชอบว่าเขาชอบวิธีการสอนของครูคนนี้เขาชอบวิธีการ present หรือว่าเขาชอบ energy ของครูคนเนี้ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เพื่อนเราชอบอ่ะเราจะชอบไปด้วย 100% อันเนี้ยอยากจะแชร์กับทุกคนว่าเวลาเราจะเลือกที่เรียนใช่ไหมพยายามดูด้วยตัวเองอะว่าเอ้ยเราดูอันไหนแล้วเราถูกใจแล้วเราชอบ แล้วเราไปอันนั้นมันอาจจะทำให้การเรียน Freedive ของเราอะมันสนุกมากกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ2ก็คือ สถานที่เรียนคนส่วนใหญ่จะมองเรื่องระยะทางการเดินทางเป็นหลัก มันเป็น factor ที่น่าคิดไหมจริงๆ บอกอย่างนี้ก่อนเวลาเราไปเรียน freedive อะคอร์ส freedive ไม่มีระยะเรียนแค่แบบมีตั้งแต่ 1 วัน 2 วัน 3 วันใช่ป่ะสมมุติเราไปชอบหรือเราไปรู้จักโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งกับครูคนหนึ่งที่แบบเอ้ยเราอยากเรียนกับครูคนนี้ว่ะแต่ระยะทางมันไกลอ่ะคือถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมอะผมไปนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบเฮ้ยเราดูแล้วเราชอบอะคือระยะการเรียนอะมันแค่3วันเองถ้าเราได้เรียนกับอะไรที่เราคิดมาแล้วว่าเอ้ยเราชอบอันเนี้ยผมว่าเดินทางไกล3วันมันก็โอเคอยู่นะเพราะว่าอันเนี้ยประสบการณ์ตรงเลยแชร์ให้ฟังว่าก่อนหน้าเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนอะผมก็มีไปเรียนโยคะเนาะซึ่งมันเป็นคอร์สมันประมาณแบบ3เดือนอะถามว่าใกล้ๆบ้านมีโรงเรียนไหมก็มีนะแบบ5โล10โลเงี้ยก็มีผมไปเลือกเรียนที่ที่มันไกลมากอะวันหนึ่งเดินทางไปกลับไป50กลับ50วันละ100อะเรียนอาทิตย์ละ2วันใช่ไหมมันก็เป็น200โลเดือนหนึ่ง800โล3เดือนก็ 2,000 กว่าโลเบ็ดเสร็จ3เดือนนั้นเดินทางไปประมาณ 3,000 กว่ากิโลอ่ะแต่มาอยู่ตอนเนี้ยแล้วลองมองย้อนกลับไปอ่ะคุ้มนะรู้สึกว่าคุ้มค่าเพราะว่าเราได้เรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนน่ะแล้วเรามีความเชื่อใจความสบายใจที่เราจะได้เรียนกับคนคนเนี้ยผมว่ามันคุ้มค่าซึ่งของผมมัน3เดือนนะแล้วถ้าเทียบกับของ freedive อ่ะมันแค่3วันเองเต็มที่บางหลักสูตรวันเดียวด้วยซ้ำการได้เรียนในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีกับเราผมว่ามันคุ้มอ่ะก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแต่เรื่องอย่างนี้เหอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวของครูอ่ะคือผมมีความเชื่อว่าครูทุกคนเก่งหมดแต่คราวเนี้ยความเก่งของเขาอ่ะมันตรงกับความชอบของเราหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบเราต้องคิดและตัดสินใจเอาเองมันจะได้ไม่ต้องเกิดการแบบไปเรียนอุ้ยไม่ชอบไปโรงเรียนใหม่มันก็ไม่ชอบแล้วก็ไปโรงเรียนอีกมันก็จะเสียตังค์ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ย ก็เลือกให้ดีตั้งแต่ทีแรกมันจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซ้ำหลายรอบคราวนี้วันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าในระบบของ Freedive เนี่ยมันมีอะไรเนาะ1เอเจนซี่คือคนออกแบบหลักสูตร 2 ครูเขาก็จะอยู่ภายใต้เอเจนซี่แล้วแต่ว่าเขาไปสอบมาภายใต้เอเจนซี่ไหนเขาก็จะมีสิทธิ์สอนแล้วก็ถ่ายทอดบทเรียนต่างๆในตามหลักสูตรของเอเจนซี่นั้น 3 Freediver ก็คือเราเป็นคนที่จะต้องเลือกละว่าเราอยากจะเรียน freedive แบบไหนหลักสูตรไหนถ้าเราไปเห็นครูคนไหนแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราชอบครูคนนี้จังทักเข้าไปคุยเลยลองถามเยอะๆลองถามหลายๆที่หลายๆครูหลายๆหลักสูตรดูแล้วเราอ่ะจะได้ข้อมูลมาแล้วเอามาเปรียบเทียบกันเอาเองว่าอันไหนเราชอบเนาะแล้วก็ไปเลือกเรียนเอาตามนั้นโอเคครับนี่คือ EP ที่ 2 หลังจากฟังไปแล้วขอให้ทุกคนเจอโรงเรียนที่ใช่เจอครูที่ชอบแล้วเดี๋ยวใน EP หน้าจะรวบรวมคำถามที่เวลามีคนทักเข้ามาถามอ่ะเขาถามอะไรกันเขาสงสัยอะไรกันแล้วมันมีความเข้าใจอะไรที่แบบ ผิดๆที่ครูฟังแล้วก็เอ้ยงงทำไมคนข้างนอกเขาสงสัยเขาคิดอะไรกันแบบนี้เหรอเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็สามารถติดตามผมแล้วก็ทีมงานทุกคนได้ในช่องทาง Facebook IG TikTok สำหรับวันนี้สวัสดีครับ